Chain One Line หาเงินเข้า True Wallet ขอแสดงความยินดีจุดศูนย์สอง กดรับ ใส่หมายเลข True Wallet อีกแล้ว ใส่เสร็จกดถอน ไป โอเค ได้เงินรางวัลมือใหม่ จุดหนึ่งห้า ครับ สวัสดีครับกับ JibJib Channel นะครับ วันนี้อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่า Chain One Line รอบนี้พูดไม่ผิดแล้วนะครับ Chain One Line นะครับ มาเสนอเงินเข้า True Money Wallet นะครับ เล่นเกมนะครับ ปึ๊บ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  เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับตัวอื่นที่เล่นไปนะครับ ก็มีหมุนวงล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหมุนวงล้อได้กี่บาทกันนะครับ คูณหนึ่งร้อยนะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ถอนครับ ถอนสำเร็จนะครับ รอชำระเงินนะครับ ถัดไป เชิญเพื่อนแน่เลยนะครับ เชิญเพื่อนรับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ โอเคนะครับ กดเชิญ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่แชร์ไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกเลิกการเชิญไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวอื่นนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไป สามแอปพลิเคชันก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ จะเป็นน่าจะเป็นรูปหมูนี้นะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นการสะสม พรุ่งนี้ถอนได้วันนี้ถอนได้นะฮะ ผมรู้แล้วนะครับ เพราะผมเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับว่า รายการที่ผมเล่นไปของตัวที่ผมแนะนำไปตัวแรก มันมียอดเงินขึ้นตรงนี้ครับเพื่อนๆ แล้วผมก็กดถอนไปนะครับ มันถอนได้ในวันที่ผมเล่นวันนี้นะหมายถึงว่าถ้าวันนี้ผมเล่นเกมของแอปนี้นะครับ แล้วก็มีเงินสะสมวันนี้นะครับ ผมจะถอนพรุ่งนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมเล่นของวันนี้ มันก็จะไปทบทบทบของอีกวันหนึ่งหมายถึงว่าวันนี้เราเล่นได้เท่านี้ เรายังถอนไม่ได้เลยต้องไปถอนพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันใหม่แล้วก็เอาไปเป็นยอดที่จะไปถอนอีกวันได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ คุณจะต้องถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ถึงจะถอนได้นะ แต่เมื่อกี้ผมถอนไปหนึ่งแอปนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นสามแอปตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกันต่อนะครับ หมุนอีกแล้วนะครับ ได้ตังค์สักทีนะครับ จุดศูนย์สองอีกแล้วนะครับ ถอนครับ ถอนอีกแล้วนะครับ ถอนได้อีกแล้วนะครับ แอปนี้ชื่อว่า Chain นะครับ One Line นะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าทำไมนะครับ ผมถึงพูดผิดพูดถูก <laughs> เพราะมันค่ายเดียวกันนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าชื่อของเขานะครับ ไม่ค่อยติดปากเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับที่ใครอาจจะงงว่าทำไมผมถึงอัดคลิปแบบนี้ครับ ผมจะบอกที่มาก็ได้ว่า หนึ่ง เครื่องนี้ ผมโหลดเกมมาจนอัดหน้าจอไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาแบบนี้สื่อสารกันง่ายดีนะครับ สื่อสารกันง่ายดีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือที่มาว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ แอปนี้อัดหน้าจอไม่ได้แล้ว อัดแล้วก็เด้งออกเด้งออกเลยนะครับ ครับใครสนใจเจ้าแอป Chain One Line ตัวนี้นะครับ ก็มาเล่นๆกันได้นะครับ นี่ก็เมนูเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสะสมไปนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงเดียวกันกับเจ้าหมูนะครับ โอเคเลยนะครับ ใครชอบเดี๋ยวฝากกดติดตามผมด้วย แล้วก็ฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ชอบก็เล่นกันเลยนะครับ กับเกมหาเงินเข้า ทรู Wallet ของเรานะครับผม สวัสดีครับ